ยินดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ผมพาท่านผู้ชมมาล่าปีศาจซาตานกัน ในวันนี้ในคลิปนี้ อยู่กับเกม Devil Inside Us Rules of Evil ปีศาจที่อยู่ภายในจิตใจของเรา เกมนี้ไม่แค่ demo เท่านั้น เกมนี้จะเป็นยังไง ไปดูกันเลย โห เริ่มมา เสียงเด็กร้องไห้ อุ๊ย อะไรอะอะไรแดงๆตะกี้ เลือดขึ้นหน้า แล้วเสียงร้องเด็กมาจากไหน มันยังไม่มีเด็กเลยนะ
My name is August Halo,
ฉันชื่อออกัสเฮเลน
an exorcist legitimized by the Vatican.
เหมือนว่ามันเป็นนักบวชนะ
And the beginning of the end started
ครับนักปราบผีอะ จุดเริ่มต้นและจุดจบ
in nineteen eighty-four.
อยู่ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ ก๊อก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 มีใครอยู่ที่นี่ไหมหืมอะไรอะฉันมาอยู่นี่ได้ไง ฉันรู้สึกว่าบ้านนี้เหมือนของเธอเลยอะฉันไม่อยากจะเชื่อเลยอะไม่อยากจะเชื่ออะไร ไม่อยากจะเชื่อที่มึงมาบ้านนี้ใช่ไหม โอเค ผมรู้สึกว่ามันจะมีโน้ตให้ผมอ่านอีกแล้วเว้ย โน้ตที่ทิ้งไว้ในห้องนั่งเล่น ถ้านายต้องการกุญแจแล้วก็ มันอยู่ในห้องนี้สักแห่ง ไม่ต้องห่วงนะ ฉันล็อกประตูไว้ทุกบานแล้ว เพราะว่าฉันร้อนเหมือนกับเขา โน้ตนี้เป็นของแองเจล่าเหรอ ฉันจำไม่ได้เลยอ่ะ มันว่าทิ้งไว้สักแห่ง ทิ้งไว้สักแห่งซึ่งกูเจอแล้ว เก็บไม่ได้ด้วย Easy แหม ตรงนี้อะไรอ่ะ กระปุกยาอะไรวะ กด Q ไว้ใช้นะครับ เพื่อเพิ่ม stamina โอเค เหมือนว่าเราจะไขได้แล้ว ทางนี้ไขได้ แล้วทางนั้นน่ะ แป๊บหนึ่ง ขอเช็คก่อน ขอเช็คก่อน อ๋อ ทางนี้ไปไม่ได้ มันบังคับไปทางนี้ รู้สึกจะเจอไม้กางเขนด้วยแฮะ เออ นั่นมันไม้กางเขนที่เอาไว้ปราบผีของฉันนี่นา ฉันก็เก็บมา เอาไปปราบผีซะ เย็ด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 มีกันหน้าด้วย อย่าเข้ามาใกล้ฉันนะ ฉันจะทำให้แกร้อน โอเค จุดประสงค์ของเกมนี้คืออะไร อันนี้น่าจะห้องครัวทำไมเละจังวะ ไม่มีอะไรเลย ก้มไม่ได้นะครับ เกมนี้ มี med kit ด้วย เฮ้ย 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 อ๋อ เปล่า กูนึกว่า med kit อีกอันหนึ่งไอ้ห่า ข้างหน้านั่น อุ้ยอุ้ย เสียงอะไร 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 อุ้ย อะไรอะโอ้ โอ้ยเหี้ยเหี้ยว้าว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  ถอยก่อน ถอยก่อน อย่านะ อย่าเข้ามานะ อย่าเข้ามา
What is happening?
มันเกิดอะไรขึ้นอะ อื้อหือ ขนลุกเลย เปิดได้ไหมสักประตูหนึ่งอันนี้เปิดได้ปะ อันนี้เปิดไม่ได้อันนี้เปิดได้นะครับทางซ้าย เฮ้ยเฮ้ย มียันอะไรไม่รู้ละ เอ่ม ห้องนี้มีอะไรวะ เฮ้ยหรือว่ารูปภาพรูปภาพอาจจะมีอะไร ปีศาจร้าย ปีศาจร้ายสิ่งสถิตอยู่ในนี้แน่เลย ใช่ด้วยลองดิ ร้อน โอ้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 เสียงเสียงเกมอย่างดังอะบอกเลยตรงนี้มีโน้ตนะครับ โน้ตที่ทิ้งเอาไว้ในห้องนอนนะครับทำไมนายถึงฆ่าฉันล่ะออกัสออกัสนี่คือชื่อคนนะครับฉันไม่เข้าใจเลยอะ ทำไมนาย ไม่ช่วยปกป้องฉันล่ะฉันไม่ไว้ใจนายต่อไปแล้วพระเจ้าไปตายซะเถอะไอ้นักบวชไอ้นักปราบผีเวรไปลงนรกซะเถอะฉันแน่ใจได้เลยว่า เธอ ไม่เขียนคำแบบนี้แน่นอนเธอนี่หมายถึงใครนี่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับซึ่ง ไอออกัสเนี่ยมันเป็นชื่อคนนะครับคือชื่อตัวละครเราเองนะครับ เราเป็น อะไรนักบวชนะครับพี่ปราบผีไงมันเลยแบบด่าเราไปลงนรกสักเถอะโอเค โห อะไรวะเนี่ย มึงโดนหนูแท้เหรอ ห้องนี้เปิดได้ครับผมเห็นสร้อย ซึ่งทำอะไรได้นี่ก็ไม่รู้เก็บสิ ฮ่า สร้อยปราบมราน โอเค ตรงไป มีตู้อันเดียวที่โดดเด่นเลย มีสร้อยอีก เฮ้ยเฮ้ย ปราบผี ตายซะเถอะ เออปูม อืมกูมาอยู่ที่ไหนวะเนี่ย ผมได้ยินเสียงหมาขู่แล้วอยู่ ผมว่าเสียงเกมมันดังไปขอลดแป๊บนึงนะครับ โอเคมา มีหมาตัวไหนเฝ้าถิ่นที่นี่อยู่ แกนั่นเอง ร้อนจงร้อน ฮ่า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 ไอพวกหมากระจอก กูบอกเลยมึงทำอะไรมากางเขนกูไม่ได้หรอก โอเคหมาหมดหรือยังมีแค่นี้หรือเปล่า มึงเออ พระเจ้าช่วยฉันด้วย ด้วยพลังของพระเจ้า ฮ่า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  ด้วยพลังของพระเจ้าทำให้หมาพวกนี้มันตายไปแล้ว โหยเสียงเกมอย่างดังผมไม่รู้นะครับผมไม่รู้นะครับว่าเสียงเกมมันจะกลบเสียงผมหรือเปล่าโอเคแต่ที่เรารู้ตรงนี้มีโน้ตเอาละครับระหว่างที่ผมอ่านเนี่ยคือผมปิดเสียงเกมก่อนนะครับเพราะว่าแม่งแม่งโคตรดังอะโน้ตที่ถูกทิ้งไว้ในที่มืดดูเหมือนว่านักปราบผีเนี่ยจะช่วยชีวิตแอนเซราไม่ได้สินะ <laughs> ก็ถูกแล้วไอ้คำเหล่านั้นน่ะที่แกสวดกันไปอ่ะมันไม่มีทางช่วยชีวิตเธอได้หรอกแล้วก็มีในวงเล็บนะครับ <laughs> แกคิดผิดแล้วคำของพระเจ้าน่ะจะช่วยเราไว้โอเคพระเจ้าช่วยเราไว้นอนดีกว่าโอ้กลับมาแล้วหืมปึ๊บปึ๊บยังเหมือนเดิมใช่ไหมเฮ้ยแต่ห้องนี้เปิดครับห้องนี้เปิดห้องนี้เปิดเฮ้ยเมดคิดว่าอืมนี่นี่นี่มีโคโลบาเอาไว้งัดได้มีอะไรไหมเฮ้ยมียาซ่อนอยู่ว่ะโอเคน่าจะใช้แค่นี้นะครับที่จำเป็นแล้วก็เรามาไข่กันป้าบงัดเลยงัดงัดงัดโอ้ไม้ฟาดกล้องด้วยเป็นไงล่ะเจ๋งจัดทางยาวโอเคเปิดล็อกล็อกโอ้ยเห็นทางยาวแล้วเสียวไส้ไม่เปิดไม่ได้วะเปิดไม่ได้อีกแล้วอันเดียวแล้วสินะพระเจ้าตัวคุ้มครองโอเคไม่มีอะไรเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูปิดดีกว่าปิดดีกว่าอันนี้มีโน้ตนะครับโน้ตที่ถูกทิ้งไว้ในห้องนอนของเด็กน้อยออกัสออกัสออกัส <laughs> ฉันมีความสุขนะที่เล่นกับนายเนี่ยฉันรอแกอยู่ในห้องครัวหรือว่าในห้องนี้กันนะ <laughs> ฉันก็ไม่รู้สิใครมันเป็นคนทำแบบนี้เนี่ยทำไมบ้านนี้ดูแปลกไปใครมาเขียนโน้ตนี้ล่ะผีปอบไงผีเวรตะไลปีศาจประตูมันเปิดเข้าดีไหมมันบอกว่ามันรอเราห้องครัวนะครับเราจะไปปราบผีมันในห้องครัวกันก็มาดิครับเฮ้ย
Jesus Christ.
เฮ้ยบ้าแล้วเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเฮ้ยว้าย จงร้อน
Then I realized a lot still needed to be done. The visions my dream revealed now guide me to my
เหมือนว่าเราแค่ฝันไปนะครับ Devil Inside Us Roots of Evil ขอบคุณสำหรับการเล่น เกมเต็มเนี่ยจะมาใน สองพันยี่สิบเอ็ด นี่ก็ สองพันยี่สิบเอ็ด แล้วนะครับ โอเคครับสำหรับเกมนี้ได้จบไปแล้วนะครับก็ ดีดีดี ดีเลยเกมนี้ดีผมชอบชอบมากชอบมาก ก็สำหรับวันนี้นะครับ เกมนี้ได้จบไปได้ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย ไปสิ